สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ถ้าใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักไปได้ทางไลน์นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ID LINE แล้วก็จะมี IG ดูรูปสินค้าด้วยนะคะ ก็นี่จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าใครเห็นไม่ชัดเราเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เริ่มที่ของที่ไม่ใช่สกุชชี่ก่อนนะคะ เป็นของเล่นนะคะ ก็คือ hand spinner นั่นเองนะคะ ก็มีหลายราคาเลยนะ มีทั้งหมด 6 ราคานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ราคาแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบราคา 20 บาทนะคะ เป็นแบบไม่มีกล่อง ก็เวลาสั่งระบุด้วยนะว่าเอา hand spinner แบบไหนนะคะ ก็นี่ตัวด้านในนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ 20 บาทนะ นี่นะคะ ตัวอย่างด้านในเป็นแบบนี้ นี่นะคะ 20 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น hand spinner นะคะ แบบราคาชิ้นละ 45 บาทนะคะ ก็จะมี 2 แบบ แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมีไฟนะคะ เป็นแบบมาใหม่นะ มี 2 สีนะคะ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ เปิดไฟด้านหลัง นี่นะคะ ไฟก็จะเป็นสีไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นแบบมีไฟรุ่น 45 บาทนะ ต่อมาเป็นรุ่น 45 บาทแบบไม่มีไฟนะคะ ก็ตัวนี้มันจะแบบหนักๆนะคะ แต่ไม่หนักมากนะคะกำลังพอดีมือนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแบบ 45 บาทแบบไม่มีไฟค่ะ ต่อมา 50 บาทนะคะ จะมีอยู่ 2 แบบก็คือจะเป็นแบบสีเรือนแสงนะคะ แล้วก็เป็นแบบลายนะคะ ก็อันนี้จะเป็น 50 บาทนะคะ แต่ว่าไม่มีไฟนะ ก็คือมันพิเศษกว่า 45 บาทตรงที่ว่ามันเรือนแสงได้แล้วก็มีลายตรงนี้นะคะ ก็มีหลายลายเลยนะ อันนี้จะไม่มีตัวอย่างนะคะ ใครก็มันคล้ายๆกับ 45 บาทนะคะ ใครสนใจดูลายก็ทักไปถามได้ในไลน์เลยนะคะ แล้วก็แบบสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเงานะ ก็ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมดนี่นะคะ 4 แบบนะ นี่นะคะตัวอย่างมันสวยมากเลยนะคะ มันเป็นแบบเงาๆเนาะ อันนี้จะเป็นเวลาเปิดไฟนะคะ ก็เวลาหมุนมันจะเปลี่ยนรูปแบบการหมุนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้เป็นรูปดาว เป็นรูปแบบหมุนๆ นี่นะคะ เป็นรูปตัว V ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบมีไฟรุ่นแบบเงา 120 บาท อันนี้คือสวยมากเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่มินินะคะ มินิราคาชิ้นละ 12 บาทนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นมาการองหน้าตลกนะคะ ก็มีหลายหน้าหลายสีนะคะ 12 บาท แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นมินิโดนัทคิตตี้นะคะ มาใหม่นะ มีหลายสีนะคะ 12 บาทนะ 12 บาทค่ะ แล้วก็เป็นปังหน้าแมวนะคะล็อตนี้มินิมาหลายแบบมากนะคะ มินิบันหน้าตลกนะคะ มีหลายสี นี่นะคะ 12 บาท แล้วก็จะมีเป็นพวกมินิบันขาว มินิบันขาวมีหลายหน้านะคะ นี่เป็นหน้าโคอาล่านะ หน้าเหมือนหนูไม่ก็แมวประมาณนี้ น่ารักมาก อ๋อ นี่เป็นหนู แล้วก็นี่เป็นแมวนะคะ น่ารักนะ นิ่มสโลมินิบันขาวแนะนำเลยราคาชิ้นละ 12 บาทนะคะ แล้วก็ต่อมา 12 บาทนะคะ อย่างแรกนะ อันนี้จะเป็นมินิแครกเกอร์นะคะ มีหลายสีนะ นี่นะคะ 12 บาท มีหลายสี แล้วก็อันนี้จะเป็นโดนัทมิกกี้นะคะ มาเยอะมากเลยนะล็อตนี้นะคะ พวกมินินะ แนะนำเลยนะคะ 12 บาทเท่านั้นนะ มีหลายสีเหมือนกันนะคะ 12 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นมินิปังแผ่นนะคะ มีหลายหน้าหลายสีตามนี้เลย นี่นะคะ 12 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นมินิบันเหลืองนะคะ มีเป็นแบบหน้าตลกนะ มินิบันเหลืองหน้าตลกนะคะ มีหลายหน้านะคะ เป็นแบบสีเหลือง นิ่ม slow เหมือนกันนะ นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็น 12 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ ก็อย่างแรกนะ อันนี้ 25 บาทส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ medium นะคะ อย่างแรกจะเป็นเป็ดนะคะ 25 บาท แล้วก็ดังโงะคิตตี้ อันนี้จะมีหลายสีนะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ เป็นหน้าคิตตี้แบบนี้ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 25 บาท แล้วก็เป็นซาลาเปาอีโมจินะคะ เหลืออยู่นี่นะคะ 2 ชิ้นนี้นะ 25 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมา 25 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังอบโรยงานะคะ มาใหม่นะ เนื้อออกนิ่มๆนะคะ ฟูๆนะ ราคาชิ้นละ 25 บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นใหญ่นะ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นลูกเจี๊ยบนะ 25 บาทเหมือนกันนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบตัวๆแบบนี้ สโลนะคะ น่ารักนะ 25 บาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นมังคุดสีชมพูค่ะ ก็เวลาสั่งสั่งว่ามังคุดสีชมพูนะคะ เพราะว่ามังคุดมีหลายแบบมากๆนะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นสับปะรดรุ่น 25 บาทนะคะ มีติ๊กเกอร์ด้วย นี่นะคะ 25 บาท แล้วก็จะมีเป็นฝรั่งนะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ 25 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ 25 บาท อย่างแรกนะคะ จะเป็นพวก medium bun นะคะ จะมีเป็นหน้ากระต่ายนะคะ medium bun หน้ากระต่ายนะ มีหลายสี แล้วก็เป็น medium bun หน้าอูมามินะคะ แล้วก็หน้าตลกนะคะ นี่นะคะ มีหลายหน้าหลายสี ราคาชิ้นละ 25 บาท แล้วก็จะมีเป็นแบบมันฝรั่งสีนะคะ ตัวนี้ก็มีหลายหน้าหลายสีเหมือนกันนะคะ ชิ้นใหญ่นะ เป็นไซส์ medium นะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นหัวแมวสีขาวนะคะ ก็หัวแมวสีขาวจะมีอยู่หลายหน้านะคะ ล็อตนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นประมาณมือนะคะ นิ่มๆนะคะ เด้งๆนะ นี่นะคะ น่ารักนะคะ จะมีอยู่หลายแบบนะคะ เป็นแบบหน้าแพนด้านะคะ แล้วก็นี่จะมีเป็น magnet นะคะ ก็ติดกับตู้เย็นเป็นเหมือนเหล็กๆอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาทนะคะ ตัวนี้ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 40 บาทนะคะ ก็จะขอไปเร็วนิดนึงเพราะว่ามีหลายแบบเลยนะคะ พวก 40 บาทนะ อย่างแรกนะคะจะเป็นแยมโรนะคะ แยมโรมีหลายสีนะ ชิ้นใหญ่นะคะสโลนะ มีสีเหลืองด้วยนะคะ 40 บาทนะ แล้วก็จะมีเป็นครัวซองนะคะ มีเป็นครัวซองแบบนี้นะคะ ก็ถ้าจะให้ง่ายก็แคปรูปไปสั่งในไลน์ก็ได้ แล้วก็จะมีเป็นแบบขนมปังอบ แบบนี้นะคะ 25 บาทนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพริกนะคะ อ๋อ อันนี้ 40 บาทค่ะ เมื่อกี้พูดผิด 40 บาทนะ พริกแล้วก็เป็นข้าวโพดนะคะ ชิ้นใหญ่นะ นี่นะคะ 40 บาทตะกร้าแรกค่ะ 40 บาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกนะ อันนี้จะเป็นสับปะรดรุ่น 40 บาทนะคะ เป็นสับปะรดจัมโบ้นะ ชิ้นใหญ่นะคะ 40 บาท แล้วก็จะมีเป็นองุ่นนะคะ องุ่นมี2สีนะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็สีม่วงนะคะ สวยนะคะ สโลนะ 40 บาท แล้วก็อันนี้ เป็นเหมือนส้มใช่ค่ะ เป็นส้มมาแล้วนะ ไม่ได้มานานมากนะคะ ล็อตนี้ก็เพิ่งมานะ ราคาชิ้นละ 40 บาทนะคะ สีสวยมากนะคะ สโล แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นมะม่วง อันนี้ก็มาเหมือนกันนะคะ เป็นมะม่วงแบบมีหลายสีนะคะ มีเป็น สีแบบลายเงาแบบนี้ด้วย ก็ 40 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อมา 40 บาทนะคะ จะมีเป็นกีตาร์นะคะ ตัวนี้นิ่มมากนะคะ แล้วก็สโลว์ด้วย นี่นะคะ 40 บาท แล้วก็จะมีเป็นครีมพับคิตตี้นะ มีหลายสีนะคะ สโลนะ 40 บาทค่ะ แล้วก็เป็นถ้วยกาแฟคิตตี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นหน้าตลกแบบนี้นะคะ มีหลายสีนะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทเหมือนกันนะ ก็จะมีเป็นปลานะคะ ปลาโลมา 40 บาทค่ะ ต่อมานะคะ 40 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มไล่ไปละกัน พวกกองนี้ 40 บาทหมดเลยนะคะ แบบแรกนะคะ นี้จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ สโลนะ 40 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเต่าจัมโบ้นะคะ ตัวนี้จะมีหลายสีนะ เป็นชิ้นจัมโบ้เหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาท แล้วก็จะมีเป็นปังปอนคาบินะคะ อันนี้มาแล้วนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่นะคะ เป็นไซส์ปังปอนคาบินะ แล้วก็นิ่มสโลนะคะ แนะนำเลยตัวนี้ 40 บาทเท่านั้นนะคะ เอามาเยอะมากๆนะ แล้วก็ต่อมานี้จะเป็นปังเปี๊ยะนะคะ ปังเปี๊ยะก็แนะนำเหมือนกันนะคะ ชิ้นใหญ่นะ แล้วมันก็เนื้อดีนะคะ คุ้มนะ 40 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ มาใหม่ค่ะ เป็นปังแผ่นสีเหลืองนะคะ ตรงแผ่นเหลืองนะคะ slow นะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นซูชินะคะ ก็อันนี้เป็นแบบคู่กันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นซูชิหน้าไข่แล้วก็ซูชิปลาแซลมอนนะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นแบรนด์นะคะ ของซันคิวไอแลนด์นะ นี่นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะ นี่นะคะ แบบนี้เลยน่ารักมากนะคะ มี ball chain นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้มันจะมีลายเส้นอยู่ด้วยนะคะ ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัด นี่นะคะ เป็นลายเส้น แล้วก็นี้จะมีลายเส้นตรงเส้นสีชมพูนะคะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยตัวสกุชชี่นะคะ ถ้าอันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละแบบ อันนี้จะเป็นแบบไข่นะคะ ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็นิ่ม slow มาก ตัวนี้ถูกมากนะคะ 70 บาทแนะนำนะคะ เป็นหน้าไข่แล้วก็จะเป็นหน้ากุ้งนะคะ ถ้าซื้อไปสะสมเป็นคู่กันก็จะน่ารักมากๆเลยนะคะ แบบมันเหมือนออกมาเป็นคอลเลคชันเดียวกัน แล้วมันนิ่ม slow นะคะ เนื้อดีมากๆนะคะ มี ball chain ด้วย อันนี้ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ แนะนำเลยนะ เป็นซูชิค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นซูชินะคะ เป็นแบบ อันนี้ไม่แน่ใจซูชิหน้าอะไรก็เรียกว่าซูชิแบบสีส้มละกัน แบบนี้นะคะ ก็อันนั้นแคปไปน่าจะง่ายกว่านะคะ แคปภาพได้นะคะ ราคาชิ้นละ 70 บาทเท่ากันนะคะ เป็นของแบรนด์เดียวกันนะคะซันคิวอีแลนด์นะ นิ่ม slow นะคะ อาจจะมองไม่เห็นในแพ็กเกจนะคะ ราคาชิ้นละ 70 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นมังคุดนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ นี่นะคะจะเป็นแพ็กเกจนะ มี ball chain อยู่ด้านในนะคะ เนื้อสกุชชี่ด้านในเนียนมากนะคะ แล้วก็นิ่ม slow นะคะ เนื้อเนียนนะ ราคาชิ้นละ 70 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ ก็เรียกว่าหัวไชเท้าละกันนะคะ นี่ แล้วก็นี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นแบบมาใหม่นะ นิ่ม slow นะคะ เนื้อเนียน เนื้อดีนะคะ ราคาชิ้นละ 70 บาทเหมือนกันนะ นี่นะคะ เป็นหัวไชเท้าค่ะ น่ารักมากนะ 70 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ 100 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มอย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นจัมโบ้ครัวซองนะคะ เป็นครัวซองรุ่น 100 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ นิ่มๆนะคะ นี่นะคะ 100 บาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ พวกนี้ก็ 100 บาทนะคะ แบบแรกนะคะ เป็นแบบแก้วกาแฟคิตตี้เหลืองนะคะ มีคิตตี้เกาะอยู่ด้านบนนะคะ น่ารักนะ มันนิ่มแล้วก็ slow ด้วย ราคาชิ้นละ 100 บาท มี ball chain ด้านในนะคะ เป็นแก้วกาแฟคิตตี้สีเหลือง แล้วก็จะมีเป็นแก้วกาแฟแบบวิปครีมนะคะ มี ball chain นะ พวกนี้คือ 100 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ นี่นะคะ100 บาท แล้วก็จะมีเป็นแบบสีชมพูด้วยนะคะ เป็นแก้วกาแฟวิปครีมแบบสีชมพู 100 บาทนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบแก้วกาแฟคิตตี้นะคะ100 บาทนะ เป็นหน้าคิตตี้ด้านหน้านะคะ น่ารักนะคะ slow มีกลิ่นหอมด้วย แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแก้วกาแฟแบบธรรมดานะคะ ก็คือเป็นแบบมีฝาปิดแบบนี้ มี tag ด้านบนนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ100 บาท แล้วก็จะมีเป็นสีน้ำตาลด้วยนะ slow นะคะ เป็นแก้วกาแฟ 100 บาท แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตบาร์นะคะ อันนี้คือชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ชิ้นใหญ่กว่ามือด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ100 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อเนียนนะคะ slow นะ 100 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นรสคิตตี้นะคะ จะมี อยู่อีกสีเป็นแบบสีฟ้าแบบนี้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลืองนะคะ จะเป็นหน้าคิตตี้ตรงนี้ นี่นะคะ รสคิตตี้ราคาชิ้นละ100 บาทเหมือนกันค่ะ slow นะ 100 บาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นนางฟ้า นางฟ้าก็ 100 บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ มี ball chain มี tag นะ 100 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่พับนะคะ 120 อันนี้จะ 120 บาทนะคะ เนื้อแน่นนะคะ ชิ้นใหญ่นะ 120 บาทเป็นสตรอเบอรี่พับค่ะ ต่อมานะคะ 120 บาท อันนี้จะเป็นนกฮูกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจนะ มันนิ่ม slow มากนะคะ ชิ้นใหญ่นกฮูกแนะนำเลย 120 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระต่ายสีชมพูนะคะ เป็นกระต่ายถือสตรอเบอรี่นะ ราคาชิ้นละ 120 บาทนะคะ แล้วก็ ต่อมานี้จะเป็นตัวลีลักคุมะสีชมพูนะคะ น่ารักนะคะ เป็นรูปลีลักคุมะนะ สีชมพูนะคะ 120 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องบินนะคะ ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจนะ นี่นะคะ slow นะ 120 บาท แล้วก็เป็นเพนกวินนะคะ อันนี้เนื้อตัวสกุชชี่ด้านในเนื้อเนียนมากนะคะ 120 บาท แล้วก็เป็นมาการองนะคะ มาการองกระต่ายนะ จะมีอยู่2สีนะคะ ตอนนี้ บีบไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะว่ามันติดถุงนิดนึง น่ารักนะคะ เป็นมาการองกระต่ายนะคะ 120 บาทเหมือนกันค่ะ ตะกร้านี้นะ 120 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกชิ้นละราคา 140 บาทนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นพุดดิ้ง My Melody นะคะ 140 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากนะ น่ารักนะคะ เป็นพุดดิ้ง My Melody 140 บาท แล้วก็จะมีเป็น แพนด้าบอลนะคะ นิ่มๆนะคะ 140 บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นหมีตาแบลนะคะ นี่นะคะ140 บาทนะ แล้วก็อย่างต่อมา 140 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเค้ก Rainbow Panda นะคะ มีแท็กนะ ก็เป็นแพ็กเกจนะคะ slow นะ 140 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคัพเค้กคิตตี้นะคะ เป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยนะ นี่นะคะ ชิ้นใหญ่นะ น่ารักมากนะคะ slow นะ 140 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมี Yummy Bear นะคะ เหลือแบบสีดำขาวนี่นะคะ slow นะคะ 140 บาท ตัวนี้แนะนำนะคะ น่ารักนะหมี Yummy Bear นะคะ จัมโบ้ปังฝรั่งเศสนะคะ 140 บาทเหมือนกันนะ slow นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเป็ดใส่หมวกนะคะ slow มากๆนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่อ้วนมากนะคะ 140 บาทนะ แล้วก็อย่างต่อมานี้จะเป็น คัพเค้กนะคะ เป็นคัพเค้กผลไม้รวมนะคะ มันจะมีอยู่หลายสีมากนะคะ แล้วก็สีสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นแบบใหม่ออกมาได้ไม่นานนะคะ นิ่ม slow มากๆนะคะ เนื้อดีนะ 140 บาทนะคะ คัพเค้กผลไม้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นคิตตี้ใส่แว่นนะคะ นี่น่ารักนะคะ นี่นะ 140 บาทนะคะ คิตตี้ใส่แว่น แล้วก็จะมีเป็น วัวนะคะ นี่ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่นะ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะคะ slow นะ 140 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ลูกไก่นะคะ น่ารักนะคะ เป็นลูกไก่ นิ่ม slow ด้วยนะคะ 140 บาทนะ แล้วก็จะมีเป็น headband แพนด้านะคะ ตัวนี้เนื้อแน่นมากนะคะ slow นะ ราคาชิ้นละ 140 บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นลูกเลมอนนะคะ ลูกเลมอน 140 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างต่อมา 140 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นพุดดิ้งนะคะ จะมีอยู่2สีนะคะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ เป็นแบบหน้าตาแบบนี้ จริงมัน slow นะคะ มันติดถุงนิดนึง 140 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมโคนเป็ดสีฟ้านะคะ นี่นะคะ มี ball chain ด้านในด้วย 140 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ 150 บาทนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นเค้กแยมหน้าสตรอเบอรี่นะคะ จะมีอยู่3สีตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่นะ เนื้อเนียนชิ้นใหญ่มากๆนะคะ เป็นแบบไซส์เค้กปอนด์เลยประมาณนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 150 บาทนะคะ แนะนำนะคะ เค้กแยมหน้าสตรอเบอรี่นะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น English Bread นะคะ ก็จะมีอยู่2สีนะคะ เป็นสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ ใหญ่เท่าของจริงเลย แล้วก็นิ่ม slow มากๆนะคะ เนื้อดีนะ แนะนำนะคะ 150 บาทนะ เป็น English Bread นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นข้าวนะคะ จะมี2สีนะ นี่จะเป็นหน้าตาของมันนะคะ ตรงนี้จะเป็นแพ็กเกจนะ ก็ตัวสกุชชี่นะคะ ตัวนี้น่ารักนะคะ แล้วก็นิ่ม slow นะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 150 บาทค่ะ เป็นข้าวญี่ปุ่นนะ ต่อมานี้จะเป็นซาลาเปาจัมโบ้นะคะ จะมีอยู่ 2 สีนะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็นี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ ราคาชิ้นละ 150 บาทเหมือนกันนะ ชิ้นใหญ่นะคะ นิ่ม slow มาก 150 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นลูกท้อเด็กนะคะ จะเป็นตัวสกุชชี่ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ราคาชิ้นละ 170 บาทนะคะ ตัวนี้น่ารักนะคะ เป็นแบบสีชมพูนะ นิ่ม slow ด้วยนะคะ 170 บาทนะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นของแท้นะคะ เป็นของแท้นะ เป็นของสกุชชี่ฟันนะคะ ก็นี้จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ ก็นี้คือ Mr. Pineapple นะคะ เป็นแบบสับปะรดนะคะ นี่เป็นของแท้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ เป็นกลิ่นหอมสับปะรดนะ แล้วก็นี่นะคะจะมีลายเส้นอยู่ด้านล่างนะคะ สลักเขียนว่าสกุชชี่ฟันนะคะ เป็นสกุชชี่นะคะ นิ่มมากนะคะ slow มากๆเลย เป็นของแท้นะคะ ราคาชิ้นละ 250 บาทนะ นี่นะคะ Mr. Pineapple 250 บาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะ ก็นี้จะรีวิวทางร้านเลยนะคะ มีหลายแบบมากๆนะคะ มีตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ มีรายละเอียดตามนี้เลยนะคะ สนใจทักมาที่ LINE นี้เลยนะคะ @lxj2447c นะคะ แล้วก็ไลน์อื่นๆก็แอดได้บ้างนะคะ บางทีเพื่อนก็เต็มนะ แล้วก็จะมี Instagram ดูรูปสินค้าด้วยนะคะ Y.SQUISHY อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าใครเห็นไม่ชัดเราเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ นี่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ